มามามาพี่น้องลาบจุ แก้วผัดผักบุ้ง มาเด้อป๋า แซ่บบ่ตัวผัดผักบุ้งมึง มาทำไมฝัน
เอาผักบ่แตงเพิ่น
ไป
นี่แตง
ไปนะครับ
มีอันนั้นเราให้หลายอยู่แต่ว่าเราบ่มา
ผักใส่ก๋วยเตี๋ยว
แตงมากัดกรวบๆมา
เพราะ อันเนี้ยกินกับลาบเข้ากันแรงเลย
มันไปไสล่ะคือบ่เห็นเกิบมัน
ผักอันนี้นะ
ว่าจะเอาเขาให้มันนะ
แซ่บไปเลยผัดผัดผักบุ้งเจ้า
ไม่เป็นไรแล้วคิดว่า
จักแล้ว
ใส่หมู
มันบ่กินสโลค่ะ
มันอาบน้ำมันกินมัน
กินลาบดิบไหม
เห็นว่าอั่นอันนี้มันก็กระแดะไปซื่อ เห็นเขาว่า อืม มันแข็งแรงเวลาเราบวชเข้ามา มันเป็นนั่นเป็นนี่ครับมันก็บ่กิน
อ่า
อืม
พอแล้ว ยากูช่วย
เอาไปกินดู
ผัดผักบุ้งก็กินแล้วเว้ย
อืม กินเหรียญเฉยๆพอ
แต่ผัดที่ก็
แจ่วปลาแดกเนาะ จ้ำก็แซ่บเลย
อันนั้นกูไปสแกนมาเด้อ
กินมั้งน่ะมะละฝัน
ของแม่แม่ของป้าไม้ให้
ลองมั้ง
อืม
กินพากันต้มกลุ่มเลย
ขอลองแล้ว ลองแล้วข้อยก็กินข้าวบ่ได้แล้ว ขมปากไปเลย
ก็ไป
เนาะมันขมปากมันกินบ่แซ่บ
ในถุงป้า
ผมไงวะ
หรือว่าเอา เนี่ย
ผักบุ้งเขาคืองาม
ผักบุ้งเขาแต่ผักบุ้ง
เอาหมูงาน เอาเดี๋ยวนี้เจ็บมากก้อนก็จะตาถิ่ม กูเอาแต่อันอันอ่อนๆมันอันแก่กู
เราอยากบ่อิ่มเราเลยให้หลาย ตับเขาเลย นะครับ อยากได้แต่บ่อิ่มมือ
ลาบก็บ่ใครอืมปานใดลาบซื้อเขามา เนี่ยหมูเนี่ยงัวอยู่ จังเนี่ยหมูอยู่ขาวๆ
มันสิกินนัวอยู่ไหม เปิดปอกกินนัว นั่นกิน มีอยู่มือสองมือ มันกลับมา ดมยาดมกับข้าวอีก
ก็เป็น เกือบเจ็ดมื้อเนาะ ประมาณเจ็ดมื้อ กลับมาได้กิน
อ่า นาสิมีไฟอันข้าว เขาจะมาลง
เออมากินมากินบักมะระกันนะหือ <laughs> แต่กินบ้าง
ท้องไม่ดีไม่อยากกิน
ผมเนาะ
กินเอ้ยมากินมะระนะกิน
กินโชว์กันนะ
สองหน่วยไปว่ะ
มาลาบงัว
บัก เออ
เอามากินที่พี่หรอครับ
แบบ
กิน
โอ้ยกินหอด ว้าย
มันจูมันยังจู
บักกินเออกินได้สองหน่วยหนึ่งบักมะระ
กินได้อยู่แต่ว่าแบบ
แต่ว่า เรากินหลายเพื่อเขาเขากินแบบกินหลายอย่าง
บ่ได้กินแบบ พะโล้พะงั่น คือคือจังแบบเฮาไปหันโดนๆกินเทื่อก็กินแบบกินเป็นทุกมื้อก็บ่เอาบ่เอาคือกันครับ
เจอกันน้องเจอกันไหม
ผมเคยเห็นมันกินเกียรติเนาะ
เอาตัวเขาไปกับเขา
เพราะ บ่นี่ข้อยตั้งใจว่าสิอิ่มดอก
หลาย พอแล้ว
ไปกินมันเหมือนหลง มันไม่คนกินหลายตัวไปกิน
กินกินไปเป็นกล้อง
กินเนาะ
ใส่อหย่างวะใส่ผักบุ้ง
ถ้าจะกระเทียม
กับหยังนี่
แซ่บอ่ะ
เป็นหนังมันแสบ
แซ่บเลย
มันคือแบบ ออกออกไปเข้มๆอ่ะ
เฮ้ย
โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า